สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับขั้นตอนในการไหลหรือว่าการอนุมัติ การเบิก หรือว่าการสั่งซื้อสินค้าแต่ละอย่างของหัวหน้าแผนกนะครับผมขั้นตอนแรกเราขึ้นหน้าจอขึ้นคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วดับเบิลคลิกไปตรงระบบ เอ็ม ซี หรือว่า MyCost นะครับผม แล้วก็ใส่ user ของหัวหน้าแผนกนะครับ แล้วมาใส่ password นะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วคลิกตรงที่ store นะครับ แล้วคลิกตรง auto นะครับ แล้วคลิกที่โอเคนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีรายการที่จะให้ทางหัวหน้าแผนก กดไหลหรือว่ากด Authorize เพื่ออนุมัติการเบิกหรือว่าการสั่งซื้อตลาด ของแผนกนะครับ กด Authorize นะครับ ก็กดโอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็ สิ้นสุดลงแล้วครับผม สำหรับคลิปวิดีโอในการ ไหลหรือว่า Authorize ของหัวหน้าแผนกก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมครับ